Ladies and gentlemen, welcome to the show.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการได้เวลาสแกนคุณผู้ชมครับเราเจอกันทุกวันอาทิตย์ ออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวีนั่นเองนะครับ โดยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูทางดิจิตอลทีวีนะ ดูได้เลยช่อง 34แต่ถ้าดูผ่านเคเบิลและจานดาวเทียมนะครับ ดูได้เลยทางช่อง 44 นั่นเองนะครับ รับรองความสนุกความมันความฮาจัดเต็มแน่นอนในทุกค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เอาละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็น 2 สาวสุดฮอตเลยนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คือ ชมพู่ก่อนบ่าย และอุ้มลักขณาค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะฮะชมพู่ก่อนบ่ายและอุ้มลักขณา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
คน
จ๋า
สองคนนี้ไปสนิทกันได้ไงมันคนละสายงานกันเลยนะ
ด้วยความที่หนูถ่ายเซ็กซี่ไงแล้วเขาเป็นตลกใช่ไหม
อ๋อเหรอคะ
เออใช่ค่ะนมใหญ่มาก
บ้า
ชมพู่
ฉันไม่สู้ข้างบนฉันสู้ข้างล่างนะ
เธอข้างล่างเธอใหญ่กว่า
สามโคก บอกเลย
สามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าต้องแพ้เธอ
จ้ามาแล้วหาย
แล้วยังไงสนิทกันได้ยังไงรู้จักกันได้ยังไงวะ
เฮ้ยรู้จักกันได้ไงเนี่ย อ๋อ
รู้จักกันเพราะว่าเราได้เล่นซิทคอมกันด้วยกัน
ซิทคอม
แล้วก็เริ่มจากที่แบบต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไป cast พอไป cast ด้วยกันจับคู่กันปุ๊บ
โดนละลายพฤติกรรมเขาบอกว่านักแสดงเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์เหมือนตัวละครเขาก็เลยจับเราไปอยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมก็เลยสนิทกัน
เออเคยคุยกันนะว่าเฮ้ยเนี่ยแบบ
จะซื้อกินละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไปเที่ยวแบบผู้ชายกันไหมไปบาร์โฮสอะไรเงี้ย
ก็คือคุยกันแบบเมาส์เมาส์อย่างงี้คุยกันแบบโอ๊ย
เฮ้ยเอาจริงไม่มา
เอาจริงด้วย
อยากไป
อยากไปเคยคิดว่าแบบทำไมผู้ชายเวลาทำงานเหนื่อยแล้วบอกแบบว่าเฮ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยเฮ้ยพวกเราไปลงอ่างอาบน้ำกันเถอะทำไมผู้หญิงอย่างเราไม่มี
ใช
โอ้วันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยบ้าเฮ้ยเราไปลงอ่างกันเถอะ
่
ฉันเปิดดีกว่าวะ
ทำไม ฉันไม่ไป
ฉันเปิด
ไม่คุณพี่เปิดสิ
ให้ผู้หญิงพวกเธอดีกว่า
มันมีเที่ยวป่ะ
จริง
อยากไปมากเลยเดินเข้าไปแล้วแบบผู้ชายนั่งในตู้ถักโครเชต์อยู่แล้วฉันชี้บ้าง
แต่ว่าอยากได้ผู้ชายแท้ๆนะ
ผู้ชายดำน้ำได้ไหม
เคยพลาดแบบว่าเกี่ยวเก้งมามะเอ้ยเก้ง
ก็ไม่รู้นะตอนเกี่ยวมาก็ไม่รู้แต่พออยู่ด้วยกันเฮ้ยทำไมเอะอะตบตูดหันหลังตลอดวะ หรือว่าจะใช่
ปั๊บเอ๊ะทำไมมันหันหลังใส่เราตลอดเว้ย
ทำไมไม่มี basic เลย
เล่า
แล้วเอ๊ะทำไมบอกขอลอง
นานหรือยังเรื่องนี้
โอ๊ย
ไม่ละ
อะไร
ผู้หญิงอะรักก็ยอมหมดแหละ
อ๋อ
ไม่หรอกมันจะมีบางคนที่
ถึงแม้อีกวันจะแบบว่า ขี้ไม่ได้ก็ตาม เฮ้ยมันงงไปหมดจริงล่าสุดเนี่ยมี costume คนหนึ่งนะเป็นเกย์เห็นชัดๆได้แต่งตัวเป็นเกย์อ่ะแต่พอเราไปจีบเขาเราบอกว่าเราชอบเขาเขาก็จะชอบเราอ่ะ
เฮ้ย
เขาก็บอกเขาก็รู้สึกว่าชอบผู้หญิงเหมือนกัน
นี่คือ costume เหรอ
แล้วเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าเราก็เข้าไปด้วยแล้วก็เขินเราเวลาแก้ผ้าเขินอะไรวะ
งงอ่ะ
เออว่ะงงด้วยเหมือนกันเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ costume จากละครเรื่องอะไรคะ
ไม่บอก
<laughs> ชื่ออะไร
แต่ก็แอบไม่บอก
หล่อไหม
เดียวดี
แซ่บไหม
ก็อยากลอง ก็คิดอยู่
<laughs> ฉันว่าแกแปลกไม่ใช่เขาแปลก
ได้
จริงนะครั้งหนึ่งอยากเอาชนะผู้ชายมาก
แต่ฉันว่า
ฉันอยากมีอะไรกับเกย์
จาก
บ้าเหรอเธอ
<laughs> อย่าสิจากที่ได้คุยเนี่ย
อุ้ยเดินห่างเลยว่ะ
<laughs> จากที่ได้คุยเนี่ยในวงการตลกมีตุ๊ดเยอะไหม
ไม่อยู่ โอ๊ยใครมั้งวะ
<laughs> แจ๊ดใช่ไหมแจ๊ด
อุ้ย
โอ้ยไม
ว้ายมัน่มีเมียแล้วแต่งงาน
<laughs>
เออ
บางคนแบบเวลาเล่นจนเราเชื่อเราก็ไม่รู้เขาเป็นหรือเปล่า
ทงไงไม่เป็นใช่ป่ะ
พี่ธงไม่เป็นอุ้ย
โอ้โหพี่เป็นแมนมาก
พี่ธงการแสดง
อืม
<laughs> ช่วยกันปกปิดเหรอ
การแสดงเป็นแฟนกับทหารโดนทหารหรอกการแสดง
แล้วในวงการนายแบบเซ็กซี่ล่ะ Pretty boy อย่างเงี้ย
มันก็มีที่เราก็รู้ว่าเขาก็เป็นแต่
ชื่อ
บอกชื่อไม่ได้บอกชื่อไม่ได้
เรารู้จักเหรอ ถ้าบอกเรารู้จักเหรอ
ก็รู้จักแหละ
รูปร่างเป็นไงมีหนวดเปล่า
เป็นนายแบบเหรอ
มีหนวดไหม
<laughs> มีซิกแพคไหม
มีซิกแพคเปล่า
ก็หล่อล่ำบึกอ่ะ
หล่อล่ำเบิกตัวอักษรภาษาอังกฤษเหรอ
แล้วก็
แกไม่คำแกไม่คำเร็ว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 
ใครวะ
ไม่บอกว่าเป็นใครละกัน
แต่ก็มีสมมติมีผู้ชายตรงสเปคเรา
เออ
แต่เขาขอมีแฟนเป็นผู้ชายด้วย ยอมไหม
ตบค่ะใครจะยอมคะ
<laughs>
ได้เหรอคะไม่ได
ผู้ชายคนนี้ตรงสเปคเราดีอบอุ่นแล้วก็ดูแลเราเต็มที่แต่วันหนึ่งเขามาขอมีผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วย
้
แล้วเราก็ขอกลับได้ป่ะ
ว่า
ขออยู่ด้วยได้ป่ะ ขอแจม
พอ <laughs> อีนี่แรงกว่าว่ะอ๋อไปถึง3คนผัวเมีย
อย่ามารักกันสองคน
อย่านะคะสามคนผัวเมียก็เคยมาแล้ว
อยากรู้เวลาจะเมาชมพู่หน่อยสมมติเวลาชมพู่เนี่ย
นี่ยังไม่เมาอีกเหรอ
<laughs> ยังไม่เมา ชมพู่เจอแบบหนุ่มๆแบบเขามีอาการยังไง
คือถ้าเขาไม่ได้แบบว่าชอบจริงๆจังๆนะแค่หล่อเขาก็จะแบบเข้าไปจีบไปเล่นไปคุยอะไรอย่างเงี้
หนุ่มที่เขาชอบเงี้ย อ๋อ อังๆหน่อย
ย
อ๋อแท้ลมตรง
แท้ลมเป็นคนแท้ลมตรงๆค่ะแต่
ขำๆ
ๆงงงิงงงิง
ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ชอบจริงๆนางจะนิ่งนางจะสวยเลยค่ะ
เขาไม่กล้าใช่ไหม
ไม่กล้าจริตแตก
ก็เลยไม่ได้ไง
คือจริตเสียเลยจริงๆถ้าชอบจริงๆถ้าคนนี้เป็นคนที่เราชอบนะ ไม่ได้อ่ะ
จริงๆหลายคนเป็นแบบนี้นะและอุ้มล่ะเวลาเจอแบบหนุ่มๆอ่ะ
โอ้ยมันพุ่งอนงหนีบหน้าเลย
<laughs> นำ
น้ำ
เมากัน
รอจอดรถรอข้างนอก ตีจนแต่มือแล้วเนี่ย
ก็คือคุยได้อะไรอย่างงี้
เขาจะเป็นคนถ้าชอบ เขาจะมีแบบเขาจะเป็นคนถ้าเราเป็นผู้ชายอ่ะเราจะรู้สึกว่าเขามีแบบมี sex appeal เขาเรียกอย่างงี้ป่ะ
เออ
คุณจะมีเสน่ห์บางอย่างที่สื่อมาให้รู้ว่า คุณก็รู้สึกดี
โอเคนะเข้ามาซิเข้ามาซิ
ก็ส่งสายตาเบาๆ
ส่งสายตาเบาๆเจอกันแป๊บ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 เดียว ไปเจอกันตอนไหนไม่รู้เพื่อนไม่รู้เรื่องเลย
เขาก็มีเสน่ห์ของเขาไงดึงดูดให้ชายเพศตรงข้าม
นิ่ง นิ่งถ้าเจอคนชอบจะนิ่งๆแล้วแบบ
ไม่มีนม
ส่งสายตา
เออ
อะไร
นมเล็กปะล่ะ
นมเล็กก็สวย
ใครบอก
นี่เธอสนิทกันใช่ไหม
สนิท
เรดาร์ในการสแกนเกย์เต็ม10ให้เท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์ว่ะมั่นใจเลยศูนย์เลยเหรอ
ใช่
ไม่ออกดูไม่ออกเลยเหรอ
เฮ้ยบอกตรงๆหนูเคยเข้าวงการมา ทั้งที่คนเขารู้ว่าในวงการว่าผู้ชายคนนี้เป็นเกย์
เออ
อีนี่ไปอยู่ไหนมา
เออไม่รู้
ไม่รู้เขามาทำดีด้วยชวนกินข้าวเคยคิดว่าเขาชอบเรา
อ๋อก็เห็นเป็นเพื่อนสาว
เออ
เออว่ะ
แล้วกลับไปถามน้องบ้าไม่รู้เหรอว่าเขาเป็น
เออ
ใคร
ใครใคร
บอกแล้วอายมากเลย
ว้าย
อีโง่
ตัดออก
ถามจริงพูด
แกรู้ป่ะแกรู้
รู้
ไม่ทำไมฉันไม่ฉันรู้สึกเขาเป็นผู้ชายวะ
ไอ้บ้า
ผู้ชายผู้ชาย
ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้ผู้ชายพี่เอกอะเหมือนกันเป๊ะ
แต่เขาไม่อย่างนี้ไง
เขาก็มีบางครั้ง
ไม่ตอนแรกเจอไม่เป็นเลยเว้ยออกมาพูดกินน้ำไหมโอเคไหมเฮ้ยวันนี้พี่ซื้อของมางี้เฮ้ยเราโอเคป่ะชีวิตเราโอเคป่ะ เฮ้ย
น่ารัก
เขาคิดกับเราแน่ทำไมโทรศัพท์มา
ลืมปิดเสียง
นี่ไม่จะโทร
ตายห่ากดไปหา
ว้าย
อ่ะอุ้มล่ะมีเรดาร์ในการสแกนกี่เต็ม10ให้เท่าไหร่
3-4 ก็พอมั้งคะ
อุ้ยตายสองคนนี้จะรอดไหมว่าวันนี้
นั่นสิ
แต่ก็ไม่แน่นะ
อาศัยการพูดคุยศึกษาไปเรื่อยถึงจะรู้ว่านะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ศึกษาแน่ตอนนี้เนี่ยในฐานะสาวโสดทั้งสองคนอยากบอกพวกผู้ชายทั้งโลกว่ายังไงบ้าง
จริงใจกับกูบ้าง
จริงๆเนาะแค่ประโยคเนี้ย ข้างในจริงใจกับกูบ้างจบ
ไม่มึงคิดเร็วมากเลยอะแบบออกมาเลยอะ
อยากได้แค่นี้
เขาอยากได้แค่นี้
ไม่อยากได้อะไรเลย
อยากได้อะไรบ้าง
เหนื่อยทำงานเหนื่อยโอเคป่ะ
เหงา
อยากจะบอกผู้ชายทั้งโลกว่าอะไรบ้างอะคะ อยากจะบอกผู้ชายทั้งโลกว่า กินคนเดียวก็พอค่ะกินอะไรเลอะเยอะเลอะแทะเลอะเทอะ
ลิ้นกับปากเลย
ตอนนี้พร้อมที่จะพบกับเก้งต้องสงสัยของเราหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย
มาเลย
แล้ว
เปิดเลยออกมาออกมาออกมา เร็ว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 
ตื่นเต้นน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่
โอ๊ย
ลีลาวดีเหลือเกิน
มาจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนล่ะ
นี่ไงเก้งไม่ได้ลอยมา
เฮ้ยบูธสีดำเฮ้ย
ว้ายเห็นไหมคะก็แบบว่า
โอ๊ย เข็มขัดหลุย แมน handsome และนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้ เอาละ หิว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 
มีชื่อเกาหลี
ว่า
เป้าตุงคุง
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อซีครับ
ซี ซีไม่ต้องดูไปฉันถามเธอต้องตอบเข้าใจไหมอายุเท่าไหร่
ครับ 20 กว่าๆครับ
20 กว่า
20 กว่า
ครับผม
เรียนหรือว่าทำงานแล้ว
ทำงานแล้วครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไร
เทรนเนอร์ฟิตเนสครับผม
เทรนเนอร์ฟิตเนสป่ะ อยาก train ไหม
โอ้ยโอ้ยเทรนเนอร์ฟิตเนสน่ากลัวว่ะ
โอ้เทรนเนอร์ฟิตเนสทีไรก็มีแต่พวกนั้นทุกทีเลย
อ๋อมันก็ไม่แน่นะเทรนเนอร์ผู้ชายเยอะแยะ
นัดเจอกันในห้องน้ำตลอด
จริงเหรอ
กติกา มีเวลาในการถามคำถามแกล้งต้องสงสัยก่อนม่านจะปิด โดยจะต้องเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงเกินไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง แต่ถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า แกล้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป คือสามารถข้ามได้หนึ่งคำถามถ้วนค่ะ
สีพร้อม ไหนเกรงกล้ามหน่อยสิ ให้เกรงไม่ได้ให้เปิดว้าย เนี่ยให้เกรงไม่ได้ให้เปิด
บ้าแล้วเห็นไรขโมยเลย
เย่ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
สายตาจะยาวเหรอ
ปิดให้สนิทด้วยปิดให้สนิท
ปิดให้สนิทเดี๋ยวไม่มีแรงถาม
นี่เหมือนเพลงนี้เลยเขาถามน้องน้องมีหามอยหรือยัง
เดี๋ยว
มีและมีและมีหาลำหาเลม
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
มีหามอยหรือยังเอ้ยอะไร
ไม่ใช่
ถามสิถาม
สเปคผู้หญิงเป็นยังไงคะ
อ่ะตอบได้
ชอบขาวสวยครับ
ขาวสวย
วย
เลิกคุยเลิกคุยแต่ขาว
ขาวไหมขาวไหม
อ๋อชอบสีชมพูหรือสีดำ
ชอบสีดำครับ
สีดำ
ตุ๊กตาตัวนั้นที่ได้มานี่เป็นของตัวเองหรือคนให้มา
ของตัวเองครับ
เขาชอบสีดำเธอดำหรือชมพู
ชมพู
ไม่หลุดเว้ย
นี่ชมพูตรงฐานไง
โอ๊ยตายอ่ะต่อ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 
เธอ ถามสิเธอถามสิ
โอ๊ยไปหาหมอรักษาพวกแบบผิวหน้าอย่างนี้ป่ะคะ
ก็ไปบ้างนิดหน่อยครับ
ไปบ้างนิดหน่อย
นี่ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว ชอบแบบว่าใช้แหนบถอนขนหรือชอบเอามีดโกนโกน
ใช้แหนบครับ
ได้ลมได้ลมไหม
ชอบได้เหรออยู่ทีละทีละชอบเส้นเป็นแนวตรงนี้หรือแนวหยักๆอย่างนี้
ชอบแนวหยักครับ
แนวหยัก
ทำไมอ่ะ
ขนไง
โอ๊ย
ชอบแบบว่าเวลาอาบน้ำแล้วชอบแบบห้องน้ำมีกระจกหรือไม่มีกระจก
ชอบมีกระจกครับ
โอ๊ยแล้วทำยังไง ดูกระจกมองอะไร
นี่ฉันต้องถามไม่ใช่เหรอ ฮะ ใครต้องใครเล่นวะ
เนี่ยฉันเล่นด้วยฉันเป็นแขกรับเชิญฉันเป็นแขกรับเชิญ
ชอบ indoor หรือ outdoor
ชอบ outdoor ครับ
ชอบอาบน้ำแบบฝักบัวหรือชอบอยู่ในอ่าง
อยู่ในอ่างครับ
ชอบแบบมีฟองหรือไม่มีฟอง
มีฟองครับ
เฮ้ยมีฟอง
โอ๊ยตายแล้ว
ชอบอยู่ในสระหรือชอบขอบสระ
ชอบขอบเตียงครับ
เฮ้ย
เตียงว่ะ
เขาถามว่าขอบสระโอ๊ย
ขอบสระหรือว่าในสระไม่ใช่ขอบ
โอ๊ยกูเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากคุณ
เตียง
ทำไมถึงชอบขอบเตียงคะ
ทำไมคะ เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะคุณ
โอ้เนี่ยสั่นมากเลย
ตอบแล้วตอบทำไมชอบขอบเตียง
ไฟแดงเขาไม่ให้ไฟแดง
ทำไม ไหนวะ
ไฟแดงคือต้องตอบ
ไฟแดงเขาไม่ให้
อ้าว
ไฟแดงคือต้องตอบค่ะ
ถาม
คุณ ไม่ใช่คุณช
คุณ อะไรคุณตี
อบญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
ชอบญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้ว
ชอบแบบชอบคำว่าคิโมจิหรืออีคือ บอกมาเร็วๆไหนบอกมาเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
คือแปลว่าอะไรวะ นี่เวลาอาบน้ำเนี่ยล้างอะไรก่อน
ล้างหน้าครับ
ล้างหน้าหวายไม่เอาล้างหน้าทำไม
แล้วเวลาแบบ
โอ๊ยเส้นสมองจะแตกเร็ว
เวลาเมา เป็นยังไงมีความต้องการเยอะหรือน้อย
เยอะครับ
เยอะ
ชอบกินค็อกเทลหรือชอบกินวิกกี้
ค็อกเทลครับ
นี่สอบค็อกเทลให้มัน4 แก้ว โอ๊ยเหนื่อย
ชอบเห็นผู้หญิงเต้นหรือชอบเต้นเอง
ดูนู้นไปขึ้นนู้นไปตรงนู้นมี
ชอบดูผู้ชายเต้นครับ
ฮะ ชอบดูผู้ชายเต้น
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 นางหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเวลาเห็นผู้ชายเต้นฟูไหม
ไม่ได้
อ้าวอะไรวะ
ไหนเต้นให้เราดูหน่อยเต้นให้เราดูหน่อย
ไหนเต้นยังไง
โอ้โห
อุ้ยตายอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว คุณชอบรถเวสป้าหรือไม่
ชอบครับ
เดี๋ยว
ชอบ
นี่
เคยถูกเก้งจีบไหม เก้งอะเก้ง
ประจำครับ
เออ
โอ้ยตายแล้วประจำด้วยเลย
ชอบดาราชายคนไหน
ชอบเคนธีรเดชครับ
เคนธีรเดช
ใส่กางเกงในยี่ห้ออะไร
ไหนดูสิกางเกงในยี่ห้ออะไร
ไม่ใช่
ให้ดูเองนะครับ
เอาอีกแล้วเอาแล้ว
อะไรอะมองไม่เห็น
อาคอมอาบอกอะไรอาคอมอะไรวะ
Abercrombie
Abercrombie เหรอใช่เหรอไม่ใช่
เนี่ยให้เลือกเป็นแฟนอย่าให้เลือกเป็นแฟน
เอ้ยแล้วไม่แฟนแล้วโอ้
ระหว่างโอมกับชมพู่ใคร
เลือกใครเลือกใคร
โอ้เดี๋ยวพวกเลือกใคร
เอกกี้ด้วย3 คน
เลือกใคร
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 อ้าวอะไร
อะไรวะ
นี่
อ้าว
หิวจริงนะเนี่ย
ฉันว่าลังเลตอนค็อกเทลกับตอนมันเต้นว่ะ
ตอนมันเต้นนี่แหละกูหมดอารมณ์ถามละ
ไม่แต่บางทีนางก็แอปหรือเปล่า
มันก็แอบวิเคราะห์ที่คำถามไหนที่เป็นผู้ชายถามไปแล้วไอ้มันตอบมาเป็นผู้ชาย
ใช้แหนบ
ดึงอย่างนี้เหรอ
ถอนขน
อ๋อเก้งกวางไม่ใช่แน่บอก
ที่อยากใช้แว็ก
อ๋อ
เหรอ
เออว่ะ
จริงเหรอ
จริง
อ๋อเดี๋ยวมันไม่เนียนเนี้ยเหรอ
ชอบอาบน้ำในอ่าง
ตื่นเต้นตรงคำถามพวกนี้แหละ
ชอบ outdoor
ชอบฟอง
ชอบขอบเตียง
ขอบเตียง
ชอบเส้นหยัก
อันนี้มันส่วนมากมันเป็นผู้ชายที่แบบว่า แซ่บๆเขาทำกันนะ ขอบเตียงในสระในอ่าง
ผู้ชายแซ่บๆหรือว่าอาจจะเป็นเกย์คิง
ขอบเตียงคืออะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห อย่ามาแอป
เธอเคยเจอขอบอะไร
ขอบตาแพะ
ขอบ
คืออะไรวะ
ตายแล้วบอกเลย
ตอบผิดเสียหน้ามากเลยนะ
อย่าให้พ่อดูนะเว้ยรายการเนี้ย
เดี๋ยวบอกพ่ออมรินทร์ทีวี
จริงๆแล้วพวกหนูเป็นคนเรียบร้อยมากนะคะอะไรเรื่องพวกนี้ไม่เคย
ไม่ทันแล้วมึง
เอาเหรอ
ฉันว่าเป็นผู้ชาย
แต่เรดาร์เธอศูนย์นะ ไอ้พวก
เป็นผู้ชาย
เธอคิดว่าเป็นผู้ชาย
ของใช้ที่เอามาหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เห็นเหรอตอนที่เธอแต่ฉันถามกันเรื่อยๆเธอยืนขึ้นยืนขึ้นตอนที่เธอทำนมกระเด้งกระเด้งอะเป้าใหญ่ขึ้นเห็นปะ
<laughs>
อ่ะ
ทำไมเป้ามันทำไมฟู
อ๋อฟูขึ้นรู้สึ
ปู เหรอ
กกับความกระเด้งของเธอ
จริงเหรอออกมาใหม่พี่จะกระเด้งให้ดูใหม่อีกรอบ
ก็เดี๋ยวเราออกมาก่อนสิ ฉันว่าผู้ชาย
ต้องตอบแล้วล่ะ
ฉันว่าผู้ชาย
1 2 3
แกว่าไม่ใช่ใช่ป่ะแต่ฉันให้ตอบว่าใช่ถ้าเกิดว่าฉันตอบถูกเงินค่าตัวแกให้ฉัน
ถุย ฉันว่ามันเป็นนี่เว้ย ชายก็ได้หญิงก็ได้
ใบ
ใบ
ก็คือเป็นนั่นแหละ
มี
ไม่เป็น
อ่ะคุณทั้งสองคนคุยกันให้ดี
ผู้ชาย ผู้ชาย
เอาแล้วทำไมเงินรางวัลมันได้แล้วมันยังไงเนี่ยมันได้เหรอเนี่ยถามจริงทำไมต้องเครียดขนาดนี้เนี่ยค่าตัวเท่าเดิม
ไม่เสียหน้าไง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้ยช่างโอ้ยเสียมาทั้งชีวิตแล้ว
ตอบไม่เหมือนกันบ้าง
ไม่ได้ต้องตอบเหมือนกัน
มันตอบต้องตอบเหมือนกัน
อ้าวจริงเหรออ่ะ
เป็น
ผู้ชายอ่ะผู้ชายผู้ชายอ่ะผู้ชาย
โอเคเชื่อเพื่อน
โถ
โอ้เชื่อเพื่อนสาว <laughs> คุณทั้งสองคนตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้ ไม่เป็น
ไม่เป็นผู้บอกไม่เป็น
เอาละครับคุณทั้งสองคนนะฮะตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้นะครับไม่เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นได้เวลาสแกน
ทำไมแกเชื่อฉันล่ะ
ฉันว่าเป็นน่ะ
เรดาร์ฉันเป็นศูนย์ไม่เป็นเขาหลอกเรา
ไหนดูสิ
แมน
ซีเรียน
เป็นเกย์
แมนเป็นแมน
เกหรือแมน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 
แมนแมนแมน แมนแมนแมน แมนแมนแมนเป็นแมนแมน
ไหน
แมน
อะไรอะ
อย่านะ
อย่านะ
เธอ
จะเป็นอะไรอ่ะ
อย่านะ เฮ้ยแมน
นี่เนี่ยผู้ชายไหนจะเต้นอย่างนี้วะเนี่ย
แมนแมน
ไอ้สายสะโพกแรงๆ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
ไอ้ผู้ชายว่ะผู้ชายเหรอผู้ชาย เป็นผู้ชายที่รัดมากเป็นผู้ชายที่รัดมากพูดเลย
เป็นผู้ชายจริงเหรอคะ
แมนเป็นผู้ชายเข้าไปเลยเป็นผู้ชาย
ครับ
เป็นผู้ชาย
มา ลงมานี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ๊ยตายแล้ว
ฉันบอกแล้วฉันสังเกตว่าเขาคุยกับเธอเป้าตรงเรื่อยๆบอกเลย
สวัสดีครับ
โอ๊
โอ้ย
ย
นี่เป็นเทรนเนอร์ที่ไหน
เป็นฟรีแลนซ์ครับ
อ๋อฟรีแลนซ์
ครับผม
เหรอ
โอ๊ยพี่อยากเทรนเนอร์อยู่ฟรีเลยค่ะตอนนี้พี่ต้องการมีกล้ามท้อง
โอ้ยเกะกะเอาออกให้หมดสิ
อ่ะ เซ ระหว่างชมพู่กับอุ้มเธอเลือกใคร
ผมขอเลือกสองคนเลยแล้วกันครับ
สองคนนี่ลั่นจ้ริงๆ
โอ
แม่
ไม่ได้ค่ะต้องคนเดียวสิคะ
คนเดียวด้วย
นี่ก็อย่าไปยุ่งกับขโมยเขาได้ไหม
ไหนเป็นเทรนเนอร์สอนท่าออกกำลังกายให้พวกเราได้ดูหน่อยสิ แล้วท่าไหนดี
เป็นท่าเล่นท้องนะครับ
ท่าเล่นท้อง
เป็นท่าง่ายๆอยู่กับบ้าน
ไปจิบน้ำขิงก่อนไหมเสียงเนี่ย โอ้อย่างนี้โอ้ โอ้
อ๋อได้
ต้องทำกี่เซต
10 ครั้งครับ
10 ครั้งอ๋อไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หลุดค่ะ
ติดไม้เขาหน่อยสิผู้
ไม่หลุด
ติดไม้ให้เขาหน่อย
โถกาวก็ไม่เหนียวเลย
ติดไม่ได้ว่ะ
ออกอากาศวันนั้นเนี่ยบอกให้พ่อมันดูด้วย
ไม่ต้องให้พ่อดู
พ่อมาเดี๋ยวพ่อมา
อย่ามาละ
มีคนบอกว่าเป็นเกย์บ่อยไหมคุณเบื่อมากเลยหรือว่า
ครับเยอะครับมีบอกตลอดครับ
คุณเคยเข้าห้องน้ำ ในฟิตเนสกับ ที่คนที่คุณ train มา
ก็เข้าไปครับบางทีเข้าห้องน้ำเนี่ยลูกค้าก็จะตามไปด้วย
ลูกค้าคือลูกค้าเป็น
ใช่ครับ
ตามเข้าไปดูคุณ
อ๋อ
ก็จะต้องแบบไปเข้าแบบในห้องน้ำเลยครับ ไม่ได้ไปยืนแบบว่าที่ผู้ชายยืนครับ
ไม่ถ้าเป็นผู้ชายขนาดนี้ก็ถือให้เขาก็ได้
โอ้มาแรงเว้ย
ฉันบอกเลยข้างหน้าไม่น่าสนใจ
โอ้ นี่ข้างหลังวางไม้ได้เลยอ่ะ เอาไม้ซ่อนได้เลย
ถ้ามีเหรียญจะหยอดแล้วนึกว่าตู้
สเปคไหมคนนี้สเปค
โอ้ยอะไรก็ได้ช่วงนี้
ตอนนี้เหรอ
จริง
น้องคะ
คุณเป็นคนดีไหม
จริงใจป่ะ
เอาไม
จริงใจเหรอจริงป่ะ
เป็นคนจริงใจเหรอตอนนี้ไม่มีแฟน
ไม่มีครับ
มีค่า
งอนมาก
มีอะไรต้องผ่อนเยอะป่ะชีวิตอะ
ดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
นี่ก็บอกให้เปลี่ยนนิสัยเลิกใส่ซอง
ไม่ถามว่าตอนนี้ผ่อนอะไรอยู่บ้าง
ไม่มีเลยครับผม
จริงป่ะ
เฮ้ยดีป่ะ
เออดี
พร้อมนะ
ไม่มีกินครับ
ขยันหรือเปล่าขยันหรือเปล่า
ขยัน
เออขยันก็โอเค
เฮ้ยเรดาร์ศูนย์ตอบถูกว่ะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึง
เพราะคุณเห็นเขาฟูจริงเหรอ
เห็นเออ
อ่ะวันนี้นะแขกรับเชิญของเราตอบถูกนะฮะคุณชมพู่และคุณอุ้มลักขณา ขอบคุณครับ ส่วนเก้งของเรานะฮะต้องขอบคุณมากเลยคุณเซ โอ้ยหมดเวลาแล้วอ่ะวันนี้ฉันก็ทายผิดเลยเห็นไหม
นะ
ไม่ก็ตอนเต้นมันแรดเกินไป
แรดมากเลยอ่ะไม่อยากเชื่อผู้ชายจะได้ขนาดนี้เธอไม่รู้ตัวหรือเปล่า
รู้ตัว
รู้ตัวใช่ไหม
มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีครับ
โอ้
เพราะอะไร
เอ๊
โอ้โหหล่อขนาดนี้มีแฟนต้องมีอะไรบกพร่องแหละ
เออเล็กไง
ว้า
เล่นไอจีไหมไอจี
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่น
ไม่เล่นไอจีทำไมอ่ะ
ไม่ก็ไม่เอาฉันต้องเอา ยื่นให้เขาตลอด
เออ
ไม่หันหลังเลยสิคะหันหลัง
ไม่เล่นไอจี
หันหลัง
ดูสิดู
เดี๋ยวเราให้ชมพู่ไปหยอดเหรียญเขาสักนิดนึง
มึงนี่อุบาทมากเลยอ่ะ
พบกันใหม่ที่หน้าพบกันใหม่ที่หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
โทษนะสวัสดีครับ
สนุกอ่ะ